ใครที่ชอบดูบอลอยู่แล้ว ผมว่าไม่เสียหายในการที่ นะเราจะมาเล่น Fantasy Premier League นะครับ มันคือการจัดทีม ไปเจอกันนะครับ ไปแข่งกันสนุกๆนะ โดยอ้างอิงจากผล ชีวิตจริงก็ประมาณนี้นะครับ เว็บนะครับ fantasypremierleague.com เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ไปสมัคร Account กันได้นะครับ ผมจะสร้างลีก Tticc channel นะ สนุกสนุกขำๆ เราเข้าเว็บไป Fantasy Premier League ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็ไป register ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ จะผ่านผูกอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆ ทีเนี้ยพอตอนสมัครเสร็จปุ๊บ ยืนยัน Account มันก็จะให้เราจัดทีมกดตรง transfer นะครับ เราอะทุกคนเลยทุก ID นะครับ เราจะมีงบประมาณในการจัดทีมเนี่ย100 ล้านปอนด์100 ล้านปอนด์นะ100 ล้านปอนด์ทีเนี้ยไอ้100 ล้านปอนด์เนี้ยเราจะต้องมาจัดทีมนะครับ ทุกๆทีมเลยจะต้องมาจัด นะครับโกต้องมี 2 คนนะครับ แล้วก็ กองหลัง 5 คน กองกลาง 5 คน กองหน้า 3 คนอันนี้คือ basic เลยนะ จะต้อง จัดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยทุกๆทีม ทุกๆคน พอจัดเสร็จนะ100 ล้านปอนด์เราก็มานั่งบริหารดูว่าเราจะเอาตำแหน่งตรงไหนใครยังไงก็ไป fix ก่อน เราจะเลือกจากกองหน้าก่อนก็ได้ แล้วค่อยมากองกลางและกองหลังแล้วก็โก หรือจะเลือกจากโก แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบบริหารตรงนี้ให้ดี อีกเรื่องหนึ่งครับ ห้ามเลือกตัวผู้เล่นนะครับ จากทีมเดียวกันเกิน 3 ตัว ไปดูกติกาดีกว่านะครับ กติกามันจะแบ่งเป็น week week นะคืออาทิตย์ต่ออาทิตย์ game week นะครับ ก็คือ game week ที่ 7 game week ที่ 8 จนไปถึง game week สุดท้าย แต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะสามารถเอาเรื่อง transfer ก่อนนะ เราจะสามารถเปลี่ยนตัวเนี่ยได้ 1 ตัวแบบฟรีๆเลย ในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเวลาจบ week ไป ถ้าเราจะเปลี่ยนมากกว่า 1 ตัวจะลบ 4 แต้มนะครับลบ 4 แต้ม เราสามารถไม่ transfer ได้นะ ก็คือหมายความว่าอะไร หมายความว่า เราจะเก็บแต้ม transfer ไว้ก็ได้แล้วไปเปลี่ยนอาทิตย์หน้าก็คือสามารถเปลี่ยน 2 ตัวได้ แต่มากสุดเก็บได้มากสุด1 transfer คือ 1 ตัวที่เราจะเปลี่ยน ทีนี้ ไป ดูการคิดแต้มกันแต่เนี่ยมันมีบอกหมดเลยเห็นไหมกองหลังทำประตูได้ได้ 6 แต้ม กองหลังทำประตูได้ไปเปิดเตะมุมได้มงเข้าอะไรเงี้ยอย่างเช่นฟานดงฟานไดก็จะได้ 6 แต้มนะครับลงครบ 60 นาทีขึ้นไปก็ได้ 2 แต้มแล้วนะไม่จำเป็นต้องแบบ 90 ถึงจะได้ 2 นะ ลงครบลงถึง 60 นาทีขึ้นไปได้ 2 แต้ม ฉะนั้น 70 นาทีก็ได้ 2 แต้มนะแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยจะได้แค่แต้มเดียวนะตามนี้เลย กองกลางทำประตูได้ได้ 5 แต้ม กองหน้าทำประตูได้ได้ 4 แต้มไล่ตามนี้เลยดีกว่าง่ายดี แล้วก็ถ้ามีใคร assist ก็ได้ 3 แต้มเพิ่มมาเนี่ย clean sheet ได้ 4 แต้ม แล้วก็ clean sheet สำหรับ กองกลางได้แต้มหนึ่งนะ ได้แต้มหนึ่งด้วยนะ goalkeeper เซฟมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไปได้ 1 แต้มนี่ตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเซฟจุดโทษได้ 5 แต้ม ยิงจุดโทษไม่เข้าลบ 2 แต้ม ฉะนั้นกองหน้า ถ้ายิงจุดโทษหรือว่ากองกลางใครเป็นคนเตะจุดโทษแล้วยิงไม่เข้าเสียแต้มนะครับ 2 แต้ม แล้วก็โบนัสมี 1-3 แต้ม นะครับ แล้วแต่นี่แล้วแต่เกมจัดสรรนะ ถ้าเสียประตู 2 ประตูขึ้นไปนะครับ2ประตูทุกๆ 2 ประตูจะเสียลบ 1 แต้มสำหรับผู้รักษาประตูกับกองหลังนะครับ แล้วก็ yellow card ใบเหลืองได้ลบ1ใบแดงลบ3 own goal ลบ2ตามนี้เลยหลักการคิดแต้มมีแค่นี้ง่ายมากเห็นไหมมีกัปตันด้วยกัปตันคืออะไรนะตัว C เนี่ยเราสามารถเซตได้ นะครับกัปตันเนี่ยก็คือ แต้มจะคูณ 2 ก็วิธีเซตก็คือคลิกเข้าไปแล้วก็กด make กัปตันแล้วก็ make กัปตันรองกัปตันรองกัปตันก็คือเมื่อกัปตันเราไม่ได้ลงก็จะเป็นรองกัปตันที่ได้ไป อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นรองกัปตันแทนก็สนุกสนุก game week ที่ 7 ก็ทำไปจนถึง game week ที่38อ่ะก็คือปีหน้าเลยลีกมันมี 2 แบบก็คือแบบเก็บแต้มก็คือแต้มดิบๆเลยนับตามแต้มเอากับแบบ head to head head to head ก็คือ เหมือนกันเลยคือจับมาเจอกันระหว่างทีม A ทีม B แล้วก็ดูว่าใครแต้มเยอะกว่า ก็ชนะถ้าชนะได้ 3 แพ้ได้ 0 จบง่ายๆแค่นั้น เสมอได้คนละแต้มแบ่งไป จอยลีกยังไงใช่ไหมฮะ กดที่ลีกแล้วก็กดที่ create and join new league เห็นไหมฮะตรงนี้ แล้วก็กด join league ครับ แล้วก็ join invitational league แล้วก็ใส่โค้ดของผมเข้าไปฮะ เอาวันนี้มาสอนวิธีการเล่นก่อน join league ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมอัพเป็นคลิปให้แล้วกันเผื่อใครสนใจนะครับมาเล่นแบบใครชอบดูบอลอยู่แล้วก็มาเล่นได้สนุกสนุก ไม่ได้เสียตังค์อะไรอยู่แล้ว จัดทีมแป๊บเดียว โอเค ขอบคุณมากนะฮะ